สวัสดีครับอยู่กับผม notesecret นะครับก็เจอกันแล้วกับ Seven Knights 2นะครับผมมาตอนนี้เราก็ อย่าพึ่งนะบอสตัวนี้ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เรา หลังจากที่ลงคลิป บอสตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ของบทที่ 3 ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงคิว ดันเจี้ยนท้าทายนะครับ ผมได้ 330 ดาวนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับผมว่า 330 ดาวนี่ก็ เริ่มตึงๆแล้วนะ ผมพยายาม จะทำให้ถึง 340 นะครับแต่ว่า damage มันขาดไปประมาณ 10% นะครับ แล้วก็พวกเนี้ยอันเนี้ยผม ดันพวกเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะสมมุติถ้ามัน damage ขาดไปผมก็จะไม่พยายามนะครับก็เอาแค่ 330 ก็พอนะครับผม อันเนี้ยผมบอกเลยนะครับ ดันเนี้ย รอบเนี้ยทุกคนทำ300น่าจะง่ายมากๆนะครับสำหรับ300นะแต่ถ้าจะดันให้ถึง350 340อย่างเงี้ยผมว่ามันต้องใช้ damage เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็เอาแค่นี้พอแล้วนะครับ330ก็พอแล้วนะครับ มา ถึง mastery กันดีกว่านะครับ mastery ผมใช้ นี่เลยนะครับ25 50นะครับใช้เป็นอันล่างสุดนะครับเนื่องจากเรา ก็จะเฉลี่ย damage กันเนาะแต่ที่จริงอ่ะ เท่าที่ทดลองมานะครับปรับเป็นพลังโจมตีเนี่ย 5% แล้วก็ skill เดียวเนี่ยเหมือนจะแรงกว่านะครับผมสำหรับ อันนี้นะ แล้วก็ Codex นะครับ Codex ก็พลังโจมตี 12,292 นะครับผมพลังป้องกัน 2,523 นะครับ ตัวละครที่ใช้นะครับมาแบบไวๆเลยนะครับผมแน่นอนนะครับ ตัวแรกเป็นพีเน่นะครับผมจะให้พีเน่เนี่ยใส่เป็นเซต เหนือชั้นนะครับผมเป็นเซตแรกเลยนะที่เข้ามาในเกมนี้นะครับเซตเหนือชั้นนะครับคือ ให้พีเน่พยายาม ulti ให้ได้บ่อยที่สุดนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งวาเนซ่ามากนะครับ คือมีวาเนซ่าช่วยด้วยก็จะดีนะครับผมแต่ว่าก็ให้ เพิ่ม ultimate ได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มีตังไอคอนหมิงนะครับมีเซตหมิงอ่ะไว้ล็อกเปอร์เซ็นต์ ultimate ให้อยู่ที่ 100% ตลอดนะครับผมคือบางทีเนี่ยพอมันขึ้นถึง100แล้วมันใช้ไม่ทันน่ะมันก็จะ fail นะครับเราจำเป็นเลยที่จะต้อง ให้พีเน่เนี่ยล็อก skill ultimate ให้ถึง 100% แล้วก็ให้เพิ่มไวที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ วาเนซ่านะครับก็ใส่เป็นลดเกราะไปนะครับแล้วก็ใส่เป็นเซต เพิ่ม level skill นะครับเคยบอกไปแล้วเนาะว่าถ้าวาเนซ่าใส่เพิ่ม level skill ให้ skill เต็มเนี่ย เต็มที่เลเวล20เนี่ยพลังโจมตีคุณจะได้เพิ่มอีก 10% นะครับ เลยจำเป็นที่จะต้องใส่เพิ่ม level skill ทั้งหมดนะ แล้วก็เซอินนะครับ เป็นตัว damage หลักของเรานะครับยอนฮีนะครับก็ใส่ลดเกราะอีกเซตหนึ่งนะครับอันนี้ใส่ ย้อนกลับเนาะอันนี้ก็ใส่จันทานะครับซีอินเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ลด cooldown นะครับเพราะว่าเรามีพีเน่ใช้ ultimate ลด cooldown ให้ทั้งทีมอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แผนก็ critical 2นะครับสัตว์เลี้ยงก็มีเลียนนี่แหละเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดู setting boss นะครับถ้า setting boss เนี่ย ปรับทุกอย่างได้หมดเลยนะครับผมยัน300นะครับปรับเต็มปรับอะไรให้หมดนะครับแต่พอ เราเลย300ไปแล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองนะครับก็คือเอาฟื้นฟู HP เนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มทุกอย่างให้เต็มนะครับผมอันนี้ผมพยายามลอง340นะแต่ว่ามันยากนะครับ มันทำไม่ได้อะdamage มันไม่พอนะครับเราก็เอาแค่330พอนะครับ ก็ สิ่งที่ควรปรับนะครับให้เหลือศูนย์นะครับสำหรับคนที่ไม่ไหวนะก็คือฟื้นฟู HP นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเอาให้เหลือศูนย์ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องปรับลงนะครับผมให้2อย่างเนี้ยเนี่ยคุณลองไปปรับกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับ ต้านทานความเสียหายกับฟื้นฟู HP เนี่ยไอ้2อันนี้แหละนะครับมันทำให้เราเนี่ยไม่ผ่านนะครับ ผมยังไม่ได้ลองนะสำหรับ336นะครับแต่ว่า เนี่ยไอ้2อย่างเนี้ยจำเป็นที่สุดแหละที่จะต้องปรับลงนะครับส่วนไอ้เลือดเนี่ย ผมแนะนำว่าลองปรับสุดไปก่อนแล้วค่อยๆลดลงก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยลดลงเหลือ330ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมเล่นประมาณนี้แหละลดเลือดลงนะคือพลังโจมตีบอสพลังป้องกันบอสอะไรมันไม่ได้เรื่องสำคัญเลยมันสำคัญที่เลือดบอสเนี่ยมันเยอะเกินไปนะมันทำให้เราตาย มันทำให้เราตีไม่ทัน เจ้าบ้านไปนะครับผมต้องบอกเจ้าบ้านทองคำเลยเจ้าบ้านทองคำเนี่ย ทีเด็ดที่สุดของเจ้าบ้านทองคำเลยก็คือไอ้ลูกน้องมันนะครับ เนี่ยไอ้ skill นี้เลยนะครับมันทำให้เจ้าบ้านทองคำเนี่ยซ่อนตัวนะครับผมแล้วก็เป็นลูกน้องออกมาแทนนะครับเราจำเป็นที่จะต้องตีลูกน้องให้ตาย ให้ไวที่สุดนะครับผมพอลูกน้องตายไวที่สุดแล้ว เราถึงจะตีบอสได้อันนี้แหละจุดหลักสำคัญนะครับ คือเลือดบอสเนี่ยมันไม่เยอะนะแต่ไอ้เลือดลูกน้องเนี่ยผมว่ามันเยอะนะครับ มันเหมือนเป็น DPS checker พอสมควรเนาะมันทำให้เรา ไม่ผ่านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับดันเจี้ยนท้าทายเจ้าบ้านทองคำนะครับ โอเคครับผมมา เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับมาไวไปไวนะครับอาจจะพูดเร็วนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงเราก็แท้งตามปกติได้เลยนะครับผม skill อะไรแทบไม่ต้องสนใจเลยนะครับจังหวะนี้นะครับแต่ถ้าหลบได้ก็ดีนะ มันจะมีเนี่ยสุรเสียงแห่งเทพมารนะครับเอาพีเน่หลบอย่างเดียวก็พอในความคิดผมนะ แล้วกด skill กลางบ่อยๆนะครับ skill กลางพีเน่อันนี้ก็หลบซะหน่อยนะครับ โอเค คุณจะสังเกตว่าเลือดมันเนี่ย boost ได้ไวมากนะ เจ้าของที่ดินผมก็หลบนะครับ ตอนสำคัญจะมาแล้วนะครับผม นั่นก็คือ skill นี้นะครับ คุณจะสังเกตว่าทุก skill นะครับของเจ้าบ้านไปเจ้าบ้านทองคำเนี่ย มันจะผลักอัศวินออกนะครับไอ้ผลักอัศวินออกเนี่ยแหละอันตรายนะครับผมเพราะว่ามันจะมีหนอนเนี่ยไอ้หนอนไส้เดือนกิ้งกืออะไรทั้งหลายเนี่ย วนอยู่รอบๆตลอดเวลานะครับ อันนี้แหละมันทำให้เราตายนะครับผมหลักๆไอ้ skill ข้างในเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับมันน่ากลัวจริงๆก็คือไอ้ข้างนอกนั่นแหละนะครับมันแรง อันนี้เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคในการ แทงนะครับพอเวทมนต์ต้องห้ามมาเนี่ย มันจะมีลูกน้องมาแล้วตัวหนึ่งนะครับจังหวะนี้นะครับผมแนะนำนะครับพอลูกน้องออกมาให้เอาพีเน่ กับพวกนี้ตัว damage เรายืนคนละฝั่งนะครับ ให้ยืนคนละฝั่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้ skill ลงที่พีเน่ เราต้องเอา skill ไปปล่อยนะครับอันเนี้ยปล่อยดวงวิญญาณนะครับ ให้คุณปล่อยฝั่งไหนก็ได้นะครับจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับผมให้เอาไปปล่อยนี่ผมกด skill กลางมาเนาะผมก็เลยเอาไปปล่อยฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณไปแทงอีกฝั่งหนึ่ง นี่ผมกด skill tank มาเลย เนี่ยมันจะเดินมาหานะครับแล้วก็ พยายามนะครับพยายามแทงให้ติดมุม ทางด้านใดด้านหนึ่งมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไอ้ skill นี้แหละที่จะทำให้ทุกคน เสียชีวิตกันนะครับก็คือหุ่นเชิดแซงไล่นะครับ คุณจะสังเกตว่าหุ่นเชิดแซงไล่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ปลอดภัยเลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงกลางของ ตัวลูกน้องนะครับ อีกพื้นที่ที่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับก็คือตรงกลางของเจ้าบ้านไปนะครับซึ่งมันจะเสร็จหลังจากที่ อันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยปุ๊บไปแล้วนะครับนี่นะครับมันจะมีแถวๆเนี้ยตรงกลางตรงบอสเลยนะครับที่ปลอดภัยนะครับ มันไม่ได้ปลอดภัย 100% นะ แต่คือ เนี่ยมันทำให้พวกนี้มันไม่โดนอ่ะ มันทำให้โอกาสตายเดี๋ยวคุณจะน้อยลงนะครับ ประมาณนั้นนะอันนี้คือที่ผมใช้นะครับ ผม ปลอดภัยแทบทุกตานะ แต่ว่าแค่ทำ damage ไม่ทันแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอลูกน้องตายปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการตีบอสนะครับ พยายามตีให้ตายภายในรอบแรกรอบนี้เลยนะครับผม ถ้าตีไม่ตายภายในรอบเนี้ย คุณอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ตีตายในรอบ2เนี่ยเราอาจจะลองเพิ่มดาวอีกสักหน่อยนึงก็ได้นะครับผม คือผมสามารถ ตีลูกน้องให้ตาย2รอบได้นะแต่ว่าสุดท้ายบอสมันเหลือเลือด 10% ไงมันออกรอบที่3นะครับ เราควรจะ ตีลูกน้องให้ทันภายใน2รอบนะ ประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับมันอยู่ที่ ของแล้วก็ damage ของทุกท่านเลยนะครับผม หรือใครมีอะไรแนะนำก็ลองแนะนำได้นะครับอันนี้ผมแค่มาเป็น guideline ให้ดูแบบ ง่ายๆเฉยๆนะแต่ว่า มันก็ประมาณนี้แหละเนี่ยที่ผมเล่นนะครับผมแค่ลดเลือดลดเพิ่ม HP ถ้าผมไปลดไอ้ต้านทานความเสียหายลงแล้วไปเพิ่มเลือดให้เต็มเนี่ยผมว่าอาจ จะช่วยได้นะครับอาจจะช่วยได้เนาะ อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ดันเจี้ยนท้าทายรอบนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ยังไงค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็ เอาแค่330ไปแล้วกันเนาะเวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็รีบทำด้วยนะครับคลิปนี้ อันนี้เล่นไว้นานแล้วเหมือนกันนะเล่นตั้งแต่วันแรกอะแต่เพิ่งมาอัดวันนี้นะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ